สวัสดีค่ะ วันนี้นะเรามาพบกับน้องตงตงสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ วันนี้ตงตงจะมาเล่นของเล่นให้ดูกันนะเล่นเลย
แม่ทำไมแม่ไม่ถ่ายไม่ถ่ายแล้วก็พูดล่ะ
ก็นี่ไงถ่ายอยู่
แม่ตอน เหมือนแม่ตอนเป็นเด็กอะที่ไม่
อันนี้เป็นรถอะไรคะ อันนี้เป็นรถเลยคะ
รถรถ รถ รถ รถลากรถเวลารถล้อล้อล้อยางรั่ว
อ๋อ ลากยังไงลากให้ดูหน่อย
รถคันนั้น
ลากให้ดูหน่อยค่ะ
รับ กาวป่า ป่าเอ้ย ป่า ไหน เนี่ย
อ่ะเรามาดูกันเลยน้องตงตงจะพาเล่นนะจ๊ะ เด็ก
เรื่องหรือวะ
ๆ น้องตงตงพาเล่นนะ
เรื่องไหนอ่ะ เรื่องไหนอ่ะ เนี่ยมันจะเล่นอ่ะ
ของเล่นนะเอาออกมาเยอะๆลูก
แม่เดี๋ยวจะเล่นอะไรก็ไม่รู้เอารถติดด้วยแม่
นี่น้องตงตงมีของเล่นเยอะมากมาย
แม่เนี่ยมันจะลากดี เนี่ย มันจะลากดี เนี่ย
อ๋อ แล้วเรามาดูน้องเปามั่งครับ อันนี้คือน้องอั่งเปานะคะ ดูเฮียเล่นอยู่ กำลังหัดกัดของ ดูตรงๆต่อเนาะ
เนี่ยมันจะทำอย่างนี้นะ จับหัวจะกาตีดูเห็นด้วย เห็นด้วย
ครับครับดูอยู่อืมอืม
นี่อย่างนี้ไง